รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จากการศึกษาวิจัยพบว่าเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะไม่พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เรื่องเพศ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่พูดคุยน้อยมาก ซึ่งทำให้เกิดมีความเป็นห่วงว่า แล้วใครจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับลูกได้ดีมากที่สุด วันนี้รายการรักลูกถูกทางมีวิทยากรคือแพทย์หญิงจิราภรณ์อรุณากูล จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี จะพูดว่าเด็กๆไม่คุยกับพ่อแม่เรื่องเพศนั้นเพราะอะไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆอยากคุยเรื่องเพศกับพ่อแม่นะคะเพราะว่าจากการทำสำรวจในเด็กไทยเองเนี่ยเราพบว่าเด็กๆเกือบ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 60% นะคะที่อยากพูดคุยเรื่องเพศกับพ่อแม่แต่ว่ามีแค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะที่สามารถจะกล้าที่จะพูดคุยกับพ่อแม่ได้ถามว่าเพราะอะไรนะคะหลักๆเลยเนี่ยหมอคิดว่าเป็นจากท่าทีของพ่อแม่พ่อแม่หลายคนเนี่ยก็มีทัศนคติในเรื่องเพศที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องสกปรกเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องที่ไม่ควรนำมาพูดถึงนะคะท่าทีแบบนี้ก็จะทำให้ลูกรู้สึกว่าลูกไม่อยากพูดคุยด้วยหรือหลายครั้งเนี่ยพ่อแม่เป็น ผู้รับฟังที่ไม่ดีนะคะเช่นลูกอาจจะพูดในเรื่องเพศขึ้นมาพ่อแม่ก็จะจ้องสั่งสอนนะคะอย่าไปทำอย่างนั้นเชียวนะทำให้การสนทนาหรือการพูดคุยในเรื่องเพศเนี่ยมันถูกปิดกั้นลงไปจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรทำให้เรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่มาปิดกั้นนะคะเช่นเรื่องลูกชายต้องคุยกับพ่อผู้ชายเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเพศใดเนี่ยควรจะวางตัวให้เราสามารถพูดคุยในเรื่องเพศกันได้ แบบธรรมดานะคะเพราะว่าหลายๆครั้งเด็กๆเองก็อาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีเพศเดียวกันกับตัวเองนะคะแต่ถ้าบรรยากาศในครอบครัวเนี่ยคุณพ่อแม่สามารถที่จะทำให้ลูกๆสามารถที่จะพูดคุยคำถามได้แม้กระทั่งไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศ ของที่พ่อแม่เป็นอะไรที่พ่อแม่ไม่รู้พ่อแม่ชวนลูกไปหาคำตอบหมอคิดว่าบรรยากาศแบบนี้จะทำให้ลูกรู้สึกว่าเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่คุยกับเพศใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีความเฉพาะเจาะจงกับเพศนั้นๆค่ะ
เมื่อเรารู้ว่าท่าทีของเราไม่ได้เป็นในเรื่องของการที่จะเป็นการบีบคั้นลูก หรือเป็นการประณามลูก หรือเป็นการไม่ไว้ใจลูก เด็กก็อาจจะมีท่าทีในการพูดคุยกับพ่อแม่มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องยึดติดอยู่ว่าคุณพ่อคุยกับลูกชาย คุณแม่คุยกับลูกสาว ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูสื่อด้วยกัน เห็นภาพอะไรต่างๆด้วยกัน การพูดคุยเรื่องพวกนี้จะช่วยให้เด็กเข้าใจว่ามีเรื่องที่น่าจะเข้าใจมีเรื่องที่จะทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นตัดสินใจถูกขึ้นในเรื่องของความรู้สึกเรื่องของเพศ ทำให้เด็กๆปลอดภัยนั่นเองพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง